ให้กูมาทำอะไรกันเนี่ยสองคนไอ้เหี้ยให้กูมานั่งทำอะไรกันวะเนี่ย
เหมือนพวก
ไอ้เหี้ย
เหมือนพวกอนาถาเลยว่ะ
เออไอ้เหี้ยแต่ก่อนกูแต่ก่อน
เอานะช่วงช่วงช่วงโควิด
เออ
กูนี่แม่งเดี๋ยว
นะ
ช่วงโควิด
ในดีเหี้ยตอนนี้กูเหมือน
โคตรเท่เลยหลังชงหลังฉาก
เฮ้ย แล้ว
เออเดี๋ยวนี้อะ
กู
ตายแท้
เว้ยเดี๋ยวขอทานอีก
เออ ตายแล้วกู
ให้กูมานั่งทำอะไรกันวะเนี่ย
อ่ะ
อ่ะ
ไปคู่
มา
เอาให้ทำก็ต้องทำ
เลยก็ได้นะสองสีสองคนเลย
มา
เออเดี๋ยวจะไม่มีกินนะ
ใช่
เอาไปคู่กันเลยไหมเนี่ยมันมีสองสีอ่ะ
เออโอเค อ่ะอะไรของมึงอีกอ่ะมึงให้กูทำอะไรกันอีกสองคนเนี่ย
เอามามามาสองสีใช่ไหมเอามาเอามาลอยมา
ไอ้เหี้ย กูก็ เออเออเอาเอาเอาที่มึงเออมึงให้กูทำอะไรเออกูบอกกูเลยอ่ะ
อ่ะโอเคมา
อ่ะ ไอ้เชี่ยมันยี่ห้อเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย ยี่ห้อเดียวกันนี่หว่า
ยี่ห้อเดียวกันครับ
เอฟเอ็น
ไซเบอร์กัน
อ่ะกูถือให้อ่ะ
อันนี้เป็นปืนรุ่นสกานะครับไซเบอร์กันของยี่ห้อไซเบอร์กัน
ค่ะ
อ่ะ
สกาเป็นระบบแก๊สนะครับ
ครับผม
ที่จะส่งของให้
แก๊ส blowback
เอ็มหก เออะไรนะ
เติมแก๊สนะครับผม
ครับ
ใช่เหรอแก๊สเหรอพี่เต้
ใช่ครับแก๊สครับเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โทรหาแป๊บ
มาดูดิ
มีวาล์วอยู่
นึงน้องขอสั่ง
อ๋อ โอเคเออแบบแก๊ส
มีวาล์ว
อ่าพี่แป๊บนึง
เว้ยแก๊ส blowback
ดูแป๊บนึง
ครับผม
ค่ายเซิร์ฟเวอร์กันนะ
ใช่ครับ
ค่ะแป๊บเดียว
ครับ
ขึ้นลำได้
อ่า
โบ๊ะเปิดกดปิดได้
เฮ้ย
เฮ้ย
มันกระแทกแรงว่ะ
เสียงแน่นด้วย เออว่ะ
สายพับได้นะครับสายพับได้แล้วก็ยืดออกมาได้นิดนึง
ครับผมอ่า
โอเค
อ่า
โอเค
แล้วตรงนี้เป็นเหล็กแล้วนะตรงนี้เป็นโลหะนะเต้
ใช่ใช่ใช่ ช่วงนี้จะเป็นเหล็กนะ
อืม
โอ้ยโบเบอร์เป็นเหล็กหมดเว้ยมันเขียน
ช่วงบนนี้เป็นเหล็ก
เอฟ เอ็น ด้วยนะ
อืม
มันคือยังไงวะคือแบรนด์ไซเบอร์กันแต่อันนี้ เอฟ เอ็น ด้วยนะมีโลโก้ เอฟ เอ็น ด้วยนะ
อ๋อ
เฮ้ยมันเท่ว่ะกล่องมันใช้ได้นะ
กล่องสวยอยู่กล่องสวยอยู่
มีมาสองสี
เออ
ดำกับทราย
ใช่เจ้าสีอื่นเดี๋ยวเราทำให้นะครับ
ใช่
สวยไม่สวยไม่รู้ <laughs> แล้วราคาต้องรอเจ๊ฟ้า
ใช่
มา
ไม่รู้เท่าไหร่
อ่าหมื่น หมื่นสองพันเก้าร้อย
ตัวไหนอะทั้ง
ตัว
สก
คู่เลยเหรอ
ไหนอ่ะ
า
ทั้งคู่เลยอ่าสี
คู่กันเลย มันเท่ากันเลยอ่ะ
อ่าราคาสีดำกับสีทรายราคาเท่ากันนะครับหนึ่งหมื่น
อืม
สกา เอ็ม เค สิบเจ็ด
สองพันเก้าร้อยบาท
อืม
หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยนะครับ
ครับผม
เรียกว่า เอ็ม หนึ่งเจ็ด
ครับผม
อ่าโอเค อ่า
เอ็มเค สิบเจ็ด
เอ็ม เค สิบเจ็ดอ่าสกานะครับ
ถูกต้อง หรือรุ่นสกา
ครับ
โอเค
วาไรตี้
กาวเบลลี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอื่นตัวอื่นเถอะตัวอื่นเถอะพอพอพอ
ไม่ได้เหรอ
เออ
อ๋อกำลังสกา
เอาไป
ไป
วาไรตี้อยู่
ไปไปไป
ไปไป
โอ้โหกำลังมัน
เก็บของ
ไป
เนี่ย
หืม
เฮ้ย
โอ้โห
ไอ้หลอยถ้าตัวนี้มึงก็เอาแก๊สมาเลยไปเอาแก๊สมาเลย
เอาแก๊สมาเดี๋ยวยิงให้ดู
อ่า
นี่คืออะไรวะนี่คือตัวอะไรวะ
ตัวนี้ก่อนโชว์ก่อนคืออะไรพี่เต้ยเอเลียส
แปลก
เอ็ม สามสองศูนย์
ๆ แอร์ เอ็ม สามสองศูนย์
ครับเป็นเครื่องยิงลูกระเบิดนั่นเอง
ครับ
อ่า
ใช้ลูกอันนี้ครับอะไรนะลูก
ผม
อีโบ
เอ็ม สองศูนย์สาม
ใช่ใช้ยิง
อีโบ
อีโบลูกร้อย
ใน ในตามวิถีนะครับอืม
ใช้ลูกบีบีกันอ่ะร้อยลูก
อืม
อ่าเป็นไงพี่เต้ยโมเดลเป็นไงเป็นเหล็กบ้างหรือว่าไง
เป็น เอ บี เอส
เอ บี เอส เหรอตรงนี้เป็นเหล็ก
ครับผมใช่
อันนี้เป็นโลหะ
อันนี้เปิดออกได้นะครับกดตรงนี้
ว้า
ใส่ลูกเข้าไป
อ่า
โอ้
เท่มาก
เออโคตรเท่เลย
มี safe ด้วย
อ่ามี safety ด้วยท้ายยืดได้กดตรงนี้สามารถเลื่อนออกมาได้
ไอ้ยา ไหนลองทำท่าหน่อยสิ
อืม
เลื่อนไปนะ
โอ
มีคลิปห้น้าไม้ด้วยนะพับได้พับเก็บได้
เอ สแอเรียสแม่งจัดมาเต็มว่ะไหนลองยิงหน่อยดิแต่เราไม่ได้ใส่ลูกนะต้องบอกก่อน
ได้
อ่าอ่าอ่า
เราไม่ได้ใส่ลูกนี่มีฝาปิดตรงนี้ด้วยนะแบบแก
ใช่ อันนี้เติมแก๊ส
นี่ปิดงี้ด้วย
ปกติ
อ่าเติมแก๊สอ่านี้ยังไม่ได้บิด
เดี๋ยวแล้วอันนี้ต้องหมุนนี้ขึ้น
อ่าเราทดสอบไปแล้วทีหนึ่งโบ๊ะไปแล้วทีหนึ่งลั่นห้างมาแล้วครับทีหนึ่ง นี่ครับ
อืม
เหล่งนี่นี่มีศูนย์นี่นะศูนย์แบบว่าองศาองศาแบบวิถีโค้งวิถีโค้ง
โอเค ใช้วิธีโค้งเหรอ
อ๋อ
ได้ได้ได้
เหล่งโบ๊ะอ๋อ
อืม
แล้ว
แต่
เอา
ก็ใส่
ลูกนี้ไม่ได้ออกไปนะ
ไหนลอง ไหนลองดิไหนลองดิลอง
อ่าไหนพี่เต้ยโชว์
อ่าแล้วก็เปิดนะครับเปิดปึ๊บ
อ่
อ่า
สมมุติว่าเราใส่ลูกเข้าไปแล้ว
า
อ่า
ตามรูนะครับเติมแก๊สแล้วตรงนี้
ใส่ลูกบีบีกัน
อืม
อ่าแล้วก็ใส่เข้าไปปึ๊บก็ปิด
ได้ร้อยลูก ว้าอันนี้ safe อยู่ป่ะ
อ่าเสียงโคตรเท่
อันนี้ safe อยู่อันนี้ปลด safe แล้ว safe อยู่ตรงนี้อันนี้ปลด
กด safe อ่า F อ่าโอเค
อ่าโอเคไหนลองไหนลองยิง
safe แล้วก็ยิงได้เลย
อ่าวิธีโค้งได้เล็งวิธีโค้ง
วิถีโค้งไปหาน้องคนนู้นนะ
พี่ไอ้ข้างหน้าเนี่ยไอ้ข้างหน้าเนี่ยยังไม่เปิดเลย
เออยังไม่เปิดโด
อ้าวแต่ข้างในไม่เปิดเปิดแล้วหนึ่งสองสาม
ว้า
โอ้โห
โอ้
โอ้
มีฟันด้วยนะครับมีฟัน
โห
ว้า
ด้วยเป็นไง
เท่ว่ะโคตรเจ๋งอ่ะ
อืม
เออโคตรมันเลยอ่ะ
อ๋ออันนี้ก็ยิงได้อีกนะลูกกระสุนนี่ยิงได้อีกนะ
อ่าใช่เติมแก๊สก็ยิงได้ต่อเติมแก๊สก็ยิงได้ต่อ
อ่าปิดให้วาล์วมันขึ้นมา เติมเติมแก๊สยิงได้เรื่อยๆนะครับตัวนี้อันนี้อันนี้ไม่มาพร้อมพร้อม
อืม
ไม่ได้พร้อมไม่มาพร้อม
เครื่องยิงนะอันนี้ซื้อแยกประมาณเก้าร้อยห้าสิบบาท
ถูกต้อง
อันนี้เท่าไหร่
อ่
ตัวปืนเท่าไหร่
ปืน
าหกพันเก้า
ตัวนี้อยู่ หกพันเก้าร้อย นะครับ
หกพันเก้าร้อยบาท
อีโบของเรานะหกพันเก้าร้อย
ถูกด้วยหกพันเก้าเอง
โหแค่ดีไซน์มันก็เท่แล้วอ่ะอ๋อ
เท่ เออ
บุ้ง เบิกทางเบิกทางยิงเบิกทาง
เบิกทางเบิกทางเบิกทาง
อ่ะตัวนี้ไป
ไป
อ่าตัวนี้ไป
เรียบร้อยอันนี้อุ้ย เอ็ม พี เอ็มเค
เอ็ม พีเซเว่น
เอ็ม พี เซเว่น
ของ
เอ็ม
ของ
ยี่ห้อบี
พีเจ็ด
เอฟ ซี
บี เอฟ ซี หรือเดี๋ยวนี้มันมิกกับ เอช เค ไปแล้วนะครับเป็น
เป็นระบบ
อืม
แบรนด์บีเอฟซีนะครับ
ไฟฟ้านะ เป็นระบบไฟฟ้า
อันนี้เป็นระบบไฟฟ้านะครับ
เป็นระบบไฟฟ้านะครับ
ไม่ใช่แก๊สนะครับผม
เสียบไฟบ้านใช้ได้เลย
ฮะ
ไม่ใช่
สองร้อยยี่สิบโวลต์เลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ใช้แบตเตอรี่แบตเตอรี่
ครับผม
อ่า สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์
นี่ครับใส่แบตด้านนี้ครับเปิดฝาตรงนี้ออกเป็นสลักล็อกเฉยๆ
อืม
อา
ก็เอาแบต่ใส่ตรงนี้
อ๋อ
หัวเป็นปลั๊ก
อืม
ปลั๊กใช้แบตอืมธรรมดา
ปลั๊กปลั๊กธรรมดาทั่วไปแต่ว่าแบตต้องไซส์เล็กหน่อย
ใช่
อ๋อรูมันเล็กก็ได้นะ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์นะพวก
น่าจะได้
หนึ่งพันหนึ่งร้อย แอมป์มันน่าจะได้อยู่ครับพี่
ครับ
ปรับ safe
อยากรู้ราคาไหม
safe semi auto ได้นะครับ
ใช่
แม็กเป็นไร
แม็กเป็น
เอ บี เอส นะครับใช้ลูกใช้
ใช่
reload อ่าใช้ reload กดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าไปนะครับโอเค
อืม อืม
ทรงนี้สวยนะพี่เต้ยนะคนชอบนะใช้มินิมินิหน่อยอ่าผู้หญิงได้เด็กแล้วก็ซื้อเก็บสะสมทรงมัน
สวย ใช่เอ็มพี เซเว่น อ่า
สวย
โคตรเทพ
ศูนย์ศูนย์ขึ้นได้สองแบบศูนย์สูงศูนย์ต่ำอันนี้ศูนย์สูงปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็
งาน วี เอฟ ซีด้วยวี เอฟ ซี
อ่า
ไปศูนย์ต่ำได้นะ
นะแจ๋วนะอันนี้วี
ราคา
เอฟ ซี หรือไม่ก็ เอช เค นั่นแหละเรียกกันง่ายๆกล่องเป็นแบบนี้ราคาเกียร์ฟ้า
พับได้
หมื่นสองพันเก้าร้อย
หนึ่งหมื่น
สองพันเก้าร้อย
สองพันเก้าร้อย
โอเค
โอเคกระเบื้องแตกรู้เรื่องกระเบื้องแตก
อันนี้ ถูกต้อง
อ่าจัดไปถัดมาไอ้ร้อย
ถัดมาเป็น
ส่งมาจะให้กูทำอะไรมึงส่งมา
นี้ ดับเบิลยู อี
อันนี้เป็น
มาใหม่มาใหม่
V ค่าย V นะครับ ดับเบิลยู อี เอ็ม สี่ ซีคิวบี
ตอนนี้ด้วย
แก๊ส Blowback อันนี้เป็นรุ่นใหม่ครับทำมาเป็นแม็กเล็กลงปกติเราจะเจอแม็กใหญ่ขึ้นนะครับ
เฮ้ยนี่เหมือนแม็กก๊อกเลยพี่เตอร์แต่แม็กไม่ใช่แม็กก๊อกนะ
อ่า คล้ายๆครับคล้ายๆ
แต่ไม่ใช่แม็กก๊อกนะต้องบอกก่อนแต่เป็นแก๊ส
อืม
นี่อีกตัวอ่ะ
ได้
แต่แม็กคล้ายๆก๊อกนะ
เฮ้ยทำไม
แต่ว่าข้างหน้าไม่เหมือนนะข้างบนไม่เหมือน
เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ใส่เข้าไปสวยนะเนี่ย
นะ เย็ด
นะเป็นแม็กตรงแปลก
ก็นั่นแหละมันมันรุ่น
แม่งเท่ว่ะ
ๆแปลกๆเท่ๆ
รุ่นใหม่
รุ่นใหม่อะเนี่ยมีมาอันนี้อะไร
ใช่
ซี คิว บี
ซี คิว บี
อ่ะแล้วนี่ก็ ซี คิว บี
อันไหน
ก้าวมาใหม่สองอันอ่ะ
อยู่อย่างเงี้ย
ไอ้หลุยมึงบ้าปะเนี่ย มึงเอามาสองอันเลยเหรอ
เหมือนกันด้วย
เออเหมือนกันเด๊ะเลยเออ้
อันนี ถอดหูได้
กลัวกูไม่มีที่ปืนถือเหรอ
เออ คนละตัวคนละตัวเว้ย
อ๋อ เออมันมันกลัวกูไม่มีปืนถืออ่ะโอเคอ่ะกูถือ
เออเออ
ไม่ใช่กูให้มันหยิบอาร์
ใส่ red dot ได้
เอสมาไงแล้ว อาร์ เอส มันหายไปไหนวะ
ใส่ red dot ได้นะครับถอดรางออกได้
อืม อ๋อถอดรางออกได้
อ่าโอเคอ่ะกูถืออ่ะกูถือโชว์แล้วกันอ่ะ
หรือไปหาไอ
อ่าอ่า
อ่ะมึงเอามาให้กูถืออ่ะกูถือให้อ่ะ
ไว้เขาเลยเนี่ย อาร์ เอส ขาด อาร์ เอส ไปตัวหนึ่งหลุย
ที่ไหนนี่นี่เหรอ
อาร์ เอส ไม่ใช่อ่ะเป็นตัว
แม่งกูมีโหลอยู่นี่กูขำทั้งวันแม่งเอ้ย
แก๊ส blowback นะยิงแล้ว
แก๊สบอลแบ็ก
โบ๊ะเปิดได้นะโบ๊ะข้างๆจะวิ่งเนี่ยสับไปสับมาได้นะเหมือนปืนจริง
อ๋อ โอเค โอเค
อ่าโอเคงาน
ครับผม
ดับเบิลยูอีแน่นอนอยู่แล้วแต่เปลี่ยนแม็กเป็นแม็กนี้นั่นเองนะครับ
ปิดได้ ใช่
อืม
ก็โอเคความเร็วสี่ร้อยอยู่แล้ว blowback คูณน้ำหนักโอเคนะดีเลยนะ
ใช่ น้ำหนักโอ้โห
ราคา
ราคาเท่ากันหมดเลยเดี๋ยวรีวิวไปก่อน
เอาเรื่องเหมือนกันนะน้ำหนัก
อ่าราคา ราคาทีละตัวไปแล้วเราเท่ากันก็บอกไป
เออใช่
เท่าไหร่เท่าไหร่ตัวนี้
ทีละตัว
หมื่นกับห้าร้อยบาท
หนึ่งหมื่นกับห้าร้อยบาทนะครับของ ดับเบิลยู อี นะครับ
หนึ่งหมื่นกับห้าร้อยบาท
ครับผม
เอาเอาตัวตะกาวมาตะกาว
รู้เรื่องครับผม
อันนี้มันรหัสอะไรวะนี่มันรหัสอะไร
ตะกาวแพง
รหัสอะไร เอ็ม สี่ ซี คิว บี ครับผม
เอ็ม สี่ ซี คิว บี โอเค
ใช่ซีคิว
ครับ
บี Max ผมเรียกว่าแม็กก๊อกแม็กแม็กเล็กแล้วกัน
มาออกมา ราคามันคนละ
โอเคแม็กเล็ก
นะ
ราคา
แม็กเล็ก
โอเคแม็กเล็ก
ถัดไปเป็น
จัดไปเต้ยต่อไปเป็นเอช
อันนี้เป็น
เค
เอช เค สี่หนึ่งหก
สี่หนึ่งหก
อ่า
เป็นตัวท้ายแต่งมานะ
แม็กเล็กเหมือนกัน
ดับเบิลยู อี แปดแปด
ท้าย
แปด ซี
ถ้าเราหดท้ายก็จะสั้นๆหน่อยคล่องตัว
ก็เหมือนเอช
อืม
เค นี่แหละเล็กๆอะนะแต่ว่าเป็นท้ายยืดหด
ใช่ใช่อันนี้ยืดได้ยืดท้ายได้หน่อย
กับตัวท้ายแม่งเท่นะเป็นแก๊สเราดูแม็กอะใส่แม็กเข้าไปแต่คน
อืม
แม็กตัวเดียวกันเลย
ไม่เห็นแม็กแม็กเล็กแม็กเล็ก นี่เบอร์ตองนี่เบอร์ตองตัวท็อปเบอร์
แม็กเล็ก
ทำไมครับ
ตอง
รหัสอะไรครับ
แปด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 
แปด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 
แปดแปดแปดสี่
เบอร์ตองเบอร์ตองเบอร์ตองซะแล้ว อ่ะ
ราคาเท่าไหร่
อันนี้ขึ้นลำไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันเป็นไร
ขึ้นลำได้นี่พี่ save อยู่มันขึ้นไงอ่ะ
อ๋
อ้าว
โอ
อ
อ้ ปล่อยมุกอีกแล้ว
อ๋อ
ปะโถ
เล่นมุกอีกแล้วโถ ไม่รู้เรื่อง
เออ
เอาจริง
จริง
ราคา ราคามา
ห้าร้อยค่ะ
ราคาหมื่นห้าร้อยนะครับราคาเท่ากันนะครับเป็นแม็กเล็กราคาเท่ากันหมดเลย
หนึ่งหมื่นห้าร้อย อืม
หมื่นกับ
แก๊สโบแบ็กนะ
แต่แม่งมันเท่นะแต่ผมว่าแม็กอะตัวนี้มันทำมาเพื่อจะให้ซ่อมง่าย
ห้าร้อย
service ง่ายนะถ้าผม
ใช่ใช่
อืม
แต่ผมแต่ผมว่า
วิเคราะห์นะ
อืม
ดีนะแม็กเล็กๆอย่างนี้คือใช่
ใช่มันซ่อมเปลี่ยนโยงเปลี่ยนยางวาล์วเวิลเนี่ยมันใช้ร่วมกับของปืนสั้นได้พี่เข้าใจป่ะเนี่ยวาล์วก๊อกเลย
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
อ๋อ
ถูกไหมนี่วาล์วนี้เลย
อ๋อ
ใช่ถูกต้อง
คือคือถ้าเป็นแม็กใหญ่อะแม็ก เอ็ม โฟร์ มันซ่อมมัน service ยากอะไหล่มันหายากนะครับแต่พอ
ใช่
อืม
ลูกยางก็เส้นใหญ่
มันเป็น อ่าพอทำเป็นตัวเนี้ยคืออะไหล่ของปืนสั้นมันมีเยอะอยู่แล้วของแม็
อืม อืมอืม
ใช่
กก๊อกไงครับถัดมาเฮ้ย ตัวนี้มัน
โอ้ยอันนี้ยิ่งสั้นกว่าเลย อันนี้อืมสบายเลยเนี่ยคล่องตัวเลยเนี่ย
<laughs> อันนี้ปืนกลมือคล่องตัวอีกแล้ว คล่องตัวอีกแล้วปุ๊บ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 
อันนี้มีเก็บเสียงมาให้ด้วย
เฮ้ยมันนี่ท่อมาสุดนี่เลยนี่เป็นอะไร
อืม ครอบครอบเก็บเสียงมาเลย
แหมเดี๋ยวนี้ก็ชอบทำเป็นทอร์นาโดนะเป็นลำกล้องเกลียวนะ
ใช่ ใช่
เฮ้ยแต่มันเล็กดีว่ะเล็กกว่าสตับบี้กันเนี่ย
กิฟมันสวยมากเลยนะกิฟมือเนี่ย <coughs> นะเป็นยี่ห้อ
เออว่ะมัน
ตา
V
สวยว่ะ
วี
เลยนะ
มันสวยว่ะ
สายยืดหดได้อ่าอย่างนี้สั้นใช่ไหมยืดให้ยาวได้
ทำเป็นยี่ห้อ V ยืดได้ยาวได้
อืม
ศูนย์นี่เป็นศูนย์ยิงอ่าเหมือนปืนสั้นเห็นไหมศูนย์เขาเรียกศูนย์เลยศูนย์ธรรมดาแบบศูนย์เหมือนปืนสั้นอ่ะ
ใช่ ใช่เหมือน
ใช่ไหมแล้วเราตั้งขึ้นมาได้ยิงระยะไกลก็ตั้งขึ้นมาได้นี่ยิงระยะสั้นนะ
ใช่ ถูกต้อง ต้อง
แองเท่นะทำออกมาดีนะมีตัวสายเกี่ยวสายนี่
อืม
สายสายสะพายได้เลยเป็นตัวปลดไวกดออกมาได้
ห้อยสายอืม
กดออกมาได้เปลี่ยนฝั่งได้มาใส่ฝั่ง
อ่ะ
อ่
นี้ก็ได้
ฝั่งได้ได้หมดเลยนะ
า อืม
แล้วมือซ้ายมือขวา save ไว้
เป็นแก๊สนะ blowback แก๊ส blowback
save ไว้เอาแยะเอาแยะเอาแยะ
อ๋อลืมลืมลืม
ลูกพี่กู
แก๊ส blowback นะ
เออ
แก๊ส blowback นะปิดโบ
อืม
อ่าโอเค
ได้
โอเค
ยิงแล้วมีแรงแทกตึ๊ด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 
อ่ามีแรง recoil ตึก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 โอเค
ไหนโชว์ได้โชว์ได้โชว์โชว์แบบไม่ต้องใส่ลูก
ไม่ต้องใส่ลูกใส่แก๊สอ๋อได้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 
เนี่ยแก๊สน่ะนี่อ่าโชว์หน่อยโชว์หน่อยว่าเออเนี่ยเนี่ยแม็กนี้ที่ผมบอกนะมันอันนี้ง่าย
ใช่
มันมันมาซ่อม service ง่ายนะครับแม็กก๊อกโอเคประมาณนี้ก่อน
อันนี้ก่อนนะ
หัวแม็กแคสสี่ดิบันไม่ค่อยดี
อืม หัว
อ่ะแล้วกด
เหล็กมันไม่ค่อยดี
กดโบไว้
แล้วขึ้นลำปึ๊บนะกดโป๊ไว้แล้วยิง
อ่ากดโบค้างไว้
นะ
อ๋อ
ดีดเหรอ
อ๋อ
อ๋อเสียง
auto
อ๋อ
เสียงดีด้วย
ได้นะ auto ได้ด้วย
อ่าเดี๋ยวโชว์ดิ อ่าแก๊สหมดแล้วโอเค
อันนี้แก๊สหมดนะ
ครับผม
ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคตัวนี้ก็หนึ่งหมื่นกับห้าร้อยบาทนะครับเป็นตัว
หนึ่งหมื่นกับห้าร้อยบาท
รหัสของมัน
คือ
อาร์ ห้า ซี R อ่ะ อาร์ ห้า ซี A R A I R โอเครู้เรื่องไป
อ่าอ่าอ่า ถัดไปเป็น
ไป
ไป
อืมห้างปิดแล้วก็ลำบากกันอย่างเงี้ยนะพี่เนาะ
อ่าอันนี้มา
อืม
เอช เค อีกแล้วแต่เป็นหน้ายาว
อืม
อ๋อนี้อ่าท้ายยืดหด
เอชเค สี่หนึ่งหกหน้ายาว เอออันนี้เป็นท้ายยืดหด
ท้ายเคนท้ายเคน
นี่ท้ายยืดได้
อ่ายืดหดได้หน้ายาว ท่อมาสุดนี่เลย
อืม
นะครับแมนความแม่นยำไม่ต้องพูดถึง
ใช่
แม็กเล็กอ่าแม็กเล็ก
ใส่อุปกรณ์เสริมได้เยอะเพราะว่ารางรอบเลย
อ่าใส่กิ๊บมือกิ๊บมืออะไรได้หมดเลย
อืม อืม
ขาตั้งขาตั้งได้หมด
นะครับ อ่าตัวนี้รหัสของมัน
อืม
แก๊ส blowback
ก็เบอร์ตองเหมือนกันแต่ว่าไม่มีตัว C ข้างหลังนั่นเองถ้าเป็นท้ายที่สุดจะเป็นตัว C นะครับตัวนี้เป็น
เบอร์ตอง
อ่า ดับเบิลยู อี แปดแปดแปดนะครับแต่ไม่มี C ข้างหลังนะครับตัวนี้ต้องต้องแจ้งถ้าจะสั่งเป็นตัวแม็กเล็กต้องแจ้งนะครับว่าเป็นตัวแม็กเล็กนะแม็ก
โอเคครับ
ใช่
ล็อก
อืม
นะครับเราจะได้ทราบนะครับตัวนี้ก็หนึ่งหมื่นกับห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
ครับเป็นแม็กเล็กนี่ราคานี้หมดเลยเพราะก่อนนี้แม็กใหญ่มัน
โอเค
เก้าพันแปดร้อย
โอเค
อ่านี่มันหมื่นกับห้าร้อย
ครับถัดไป
ตัวสุดท้ายท้ายสุดพี่เต้ยสำหรับ
ระวังมือ
คลิปนี้นะครับเราจะกลับบ้านกันแล้วครับไม่ไหวแล้วครับ
อันนี้เป็น
นะครับ
ร้อนครับ
สกาแก๊ส blowback
สกาวเวเลตี้อ่ะแต่แน่แน่แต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 ่อะไรวะ
อ่า
หมื่นหนึ่งพัน
อ๋อ
อ๋อราคาราคา
เสียงพายกระซิบพายกระซิบ
อันนี้ก็เป็นแม็กแม็กอันนี้อันนี้ไม่ใช่แม็กเล็กนะอันนี้สกาเป็นแม็ก
แม็กปกติ
อ่านี่เป็นแม็กของเขาเลย
ของเขาเลย อ่
อืม
แม็กของเขาเท่นี่พับได้
า อันนี้ค่าย ดับเบิลยู อี เมื่อกี้มันเป็นค่ายไซเบอร์กัน
ถูกต้อง
ใช่ไหม
คนละค่าย
เอฟ เอ็น อ่าอันนี้คือค่าย ดับเบิลยูอี
ดับเบิลยู
ของ วี อันนี้ของวี
อ่าไม่ค่อยถูกกันต้องอยู่คนละคนละ
ไม่
อ่าอ่าอ่า
ต้นคลิปกับท้ายคลิป
ถูกต้องถูกต้อง
โอเคโอเค
เดี๋ยวคนงงอ่าโอเคแบน
หายืดได้ด้วย
อ่าท้ายยืดได้อ่าโอเค
นิดนึงนี่ แม้ห้าระดับ
เชื่อดิลูกค้าต้องมีถามว่าอันไหนดีกว่ากัน ดับเบิลยู อี กับไซเบอร์กันผมว่าแม่งเหมือนกันนะ ผมว่าพอๆกันนะพี่เต้ยว่าไหม
แล้วแต่คนชอบยี่ห้อ
ใช่พอๆกันแหละ
ผมว่าพอๆกันแหละแล้วแต่คนชอบดีไซน์
แล้วแต่คนชอบยี่ห้อ
ใช่ชอบแบรนด์ชอบงานดีไซน์ความละเอียดเนื้อปืน
อะไรมากกว่าใช่นะ อ่าดึงคล้างอะไร
อืม
อ่ะโอเคตัวนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันใช่ไหมของค่าย ดับเบิลยู อี นะครับไซเบอร์กันเอ้ยไม่ใช่ ดับเบิลยู อี กูเอาไซเบอร์กันมามั่วได้เห็นไหม เฮ้ย ดับเบิลยู อี ดับเบิลยู อี สีทรายนะครับ
อ่ารู้ว่าสกาอยู่แล้วอ่ะ
อ่าสกาวเวตี้
Blowback
blowback เคยรีวิวไปบ้างแล้วตอนนี้
เคยรีวิวไปบ้างแล้วใช่ครับ
อ่าพี่เต้ยเคยยิงแล้วโอเคก็ใครสนใจนะครับปืนแก๊ส ปืนยาวนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ
อืม แล้วก็ปืนสั้นด้วยปืนยาวด้วย
ปืนสั้นก็คลิปที่แล้วทำมาแล้วนะครับก็ใครสนใจครับก็ติดต่อเลยนะครับใน
ใช่
ไอ ดี Line ไลน์แอดฟ้าบีบีกัน F A H บี บี กันนะครับไลน์แอดนะครับก็ทักมาแคปรูปหน้าจอนะครับรูปปืนอะแล้วก็
ส่งมาเลยส่งมาเลยอืม
ส่งมาเลยส่งเข้ามาเลยแล้วก็ถามถามรายละเอียดสั่งซื้อเก็บเงินปลายทางโอนเงินได้อะไรได้นะครับแต่ปลายทางตอนนี้ทางเราผูกบัญชีกับทางไอ้นี่แฟลชเอ็กเพรสบางทีมันไม่เข้าบางจังหวัดตอนเนี้ย
อืม ครับครับ อืมพื้นที่สีแดง
พื้นที่สีแดงใช่ครับบางทีก็เก็บปลายทางอาจจะลำบากหน่อย
อืม
โอนก็แต่นี้โอนก็จะส่งเป็นเคอรี่ให้แล้วเร็วหน่อยอะไรหน่อยเคอรี่สะดวกนะครับก็
ครับผมครับผม
โอนเงินก็จะดีกว่านะครับหรือว่าใครสะดวกปลายทางก็ยกเว้นภาคกลางอ่ะไม่ได้เราต้องอื่นได้หมดเลยเดี๋ยวรอให้สถานการณ์มันดีขึ้นนะครับก็จะปกติละ
อืม อืม
นานไหมสถานการณ์จะดีขึ้นคุณคิดว่า
<laughs>
ผมว่านะครับ
คุณคิดว่า
เปลี่ยนเรื่องเหอะเปลี่ยนเรื่องดีกว่า
เดือนเดือนหน้าก็สุดยังไม่ได้เปิดครับ
ฟัง
เปลี่ยนเรื่องคุย
เราก็ต้องมานั่งลำบากกันอยู่เนี่ยพี่ช่วงวันนี้นะแต่ก่อนเท่ๆนะอันเนี้ย
เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยโคตรอนา
ไอ้เหี้ยด้วยหลอยดิด้วยหลอยดิ
โคตรโคตรอนาถาเดี๋ยวเจ๊
โอเคครับผม
ครับผม
ก็ก็เมื่อกี้บอกไปแล้วเรื่องไลน์นะครับติดต่อมาได้เลยครับแล้วก็ Facebook ครับ F A H B B กันนะครับ F A H B B กัน Facebook นะครับ
ครับผม
ก็เข้าไปกดไลค์แล้วก็
นี่พอดีห้าคน
สั่ง Messenger นะครับเข้ามาใน Messenger ก็แคปรูปหน้าจอสั่งซื้อ ถามรายละเอียดได้ทั้งหมดนะครับ
ครับ
โอเคครับก็ฝากช่องเราด้วยฟ้าบีบีกันทอยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับก็มี Shopee ใน Lazada ของสมมตินี้นะครับที่เราทำคลิปในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราลงให้ใน Shopee ใน Lazada นะครับอีกประมาณสองวัน
ครับผม
นะครับเดี๋ยวเราทำรูปก่อนแล้วก็ลงลงขายในนั้นให้นะครับก็
ครับ
ใช้บัตรเครดิตอะไรได้ในนั้นเต็มที่ครับแล้วแต่ลูกค้าสะดวก Shopee ได้ Lazada ได้จัดไปสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่าเขาหมดเวลาห้างแล้วเขา
ครับผม
เรากลับแล้วไล่เราแล้วโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้
น้องผมเหนื่อยแล้วน้องผมเหนื่อยแล้ว
ไปครับ
น้องผมเหนื่อยแล้ว
อากาศร้อนมากเลยครับ
โอเค โอเคครับสวัสดีครับ
ครับ
ยังไม่ได้เปิดด้วย
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ